สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีมีดโต้ตาแว่น ทุกๆ คน นี่ยายนงพามาเบิ่งมีดสวยๆ งามๆ พกไปไฮ่ไปนา เข้าฮั้วเข้าสวน นี่ค่ะ งามๆ พอดีพอดี บ่ใหญ่บ่น้อย พอดีพอดี มาเบิ่งมีดม้งอันนี้ค่ะ มีดม้งอันนี้ 1.5 คือความกว้าง 1.5 คูณ 8 นิ้ว สันหนา 4 มิล นี่ ทำจากเหล็กผานไถ เพราะว่าลูกค้าเพิ่นว่าอยากได้เหล็กผาน สั่งกับยายนงประจำค่ะ เหล็กแหนบเหล็กอีหยังเพิ่นก็มีหมด สั่งไปหมดแล้วเนี่ย บัดนี้เพิ่นอยากได้เหล็กผาน เพิ่นว่าเอาเหล็กผานเด้อยาย ว่าซั่น ยายนงก็จัดให้ค่ะ เหล็กผานไถนี่ 1.5 คูณ 8 นิ้ว ด้ามไม้ประดู่ เบิ่งค่ะ 1.5 ความกว้าง ความยาว 8 นิ้ว สันหนา 4 มิล อย่าเอาอันหนาเด้อ เอาบางๆ ว่าซั่น ลูกค้าเพิ่นบอกเนาะ เพิ่นว่าเอาเหล็กผานไถเด้อยาย ว่าซั่น อันใดก็มีหมด เหล็กตะไบ เหล็กแหนบ เหล็กหยังเพิ่นก็มีหมด อยากได้เหล็กผานไถ ว่าซั่น ยายนงก็จัดให้ค่ะนี่ ทำจากเหล็กผานไถ นี่ค่ะ สวยมากๆ เฮ็ดจากเหล็กผานไถ 1.5 คูณ 8 นิ้ว ราคา 500 บาท อันนี้ 500 บาทเด้อค่ะ อันนี้ 500 บาท ราคาถูกๆ ราคาหลักร้อย บ่แพงดอกค่ะ มีดยายนงบ่แพง ราคาหลักร้อยค่ะ นี่รับประกันคุณภาพ อันนี้ทำจากเหล็กผานไถ ด้ามไม้ประดู่ มันคมค่ะ ยายนงให้เบิ่งทุกด้านทุกทิศทุกทางนะคะนี่ ด้ามคมด้ามสัน นี่ค่ะ สวยมากๆ กำลังพอดีพอดี งามพอดีเนาะค่ะ พกสบายนะ สะดวกสบายได้ซ้ำนี่ บ่ใหญ่บ่น้อยค่ะ ยายนงตีลอนด้วยมือ ยายนงบ่มีเครื่องจักรเครื่องยนต์เด้อค่ะ ยายนงตีลอนด้วยมือ เพิ่นบอกขัดให้เรียบ ยายนงก็นี่ขัดครึ่งใบให้เนาะค่ะ ถ้าผู้ใดบอกว่าให้เห็นฮอยหลุมฮอยขวาน ยายนงก็เฮ็ดให้นะคะ ก็จ่งไว้ให้นี่ อันนี้ทำจากเหล็กผานไถ มาเบิ่งอันต่อมาค่ะ มีดพก อันนี้เพิ่นส่งรูปมาให้เด้อค่ะ มีดพกเล่มนี้เพิ่นส่งรูปมาให้ ทำจากเหล็กแหนบนี่ค่ะ เพิ่นบ่ได้บอกว่าเอาเหล็กหยังเนาะ ถ้าลูกค้าคนใดเพิ่นบ่ได้บอก ยายนงจะใช้เหล็กแหนบเท่านั้นค่ะ ถ้าเพิ่นกำหนดว่าเหล็กนั่นเหล็กนี่เนี่ย ยายนงจะเอาให้ อันนี้เพิ่นบ่ได้กำหนด ยายนงก็เอาเหล็กแหนบค่ะ 1.3 คือความกว้าง 1.3 ความยาว 10 นิ้ว 1.3 คูณ 10 นิ้ว 1.3 ความกว้าง 10 นิ้ว ความยาว ด้ามไม้ประดู่ สัน 4 มิล นี่ท่าน เพิ่นว่ายายอย่าเอาหนาเด้อ เพิ่นว่าชอบบางๆ ว่าซั่น ยายนงก็จัดให้นะคะ เบิ่งว่า อันนี้สัน 4 มิลเด้อค่ะ 1.3 คูณ 10 นิ้ว ราคา 600 บาท นี่ค่ะ เอาให้เบิ่งชัดๆ ใกล้ๆ เนาะค่ะ 1.3 คูณ 10 นิ้ว ราคา 600 บาท ด้ามไม้ประดู่ นี่ค่ะ สวยมากๆ เลยค่ะ สวยมากๆ พี่น้องสามารถรับชมได้สองช่องทาง คือทาง YouTube ช่อง YouTube ค่ะ สามารถรับชมได้ช่อง YouTube กับ Facebook ค่ะ สะดวกทางใดก็เข้าไปรับชมได้เด้อค่ะ สะดวกทาง YouTube ก็เข้าทาง YouTube เข้าไปรับชมช่องชุมชนก็มีเด้อค่ะ ช่อง YouTube มีช่องชุมชน ยายนงจะเอาภาพลงหลายๆ ให้ลูกค้าได้เลือกเนาะค่ะ ได้เลือกแต่ละแบบแต่ละทรงในช่องชุมชนของ YouTube ช่องชุมชนของ YouTube น่ะหลากหลายเลยค่ะ เข้าไปเบิ่งได้เลยค่ะ ไปเลือกได้เลย มักทรงใดมีบอกทั้งราคา บอกความกว้างความยาว บอกราคาพร้อมในช่องชุมชนของ YouTube นะคะ พี่น้องเข้าไปเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ยายนงนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีจ้า